เราทุกคน ที่เกิดมาในโลกนี้ มีสิ่งที่จะต้องศึกษา ควบคู่กันไปอยู่สองประการคือ การศึกษาวิชาความรู้ในทางโลก และการศึกษาวิชา ในทางธรรม การศึกษาความรู้ทางโลก มีเป้าหมาย ก็เพื่อ ให้เรารู้จักวิธีการแสวงหาปัจจัยสี่ มาเลี้ยงตนเองและครอบครัว ทำให้เราเนี่ยสามารถ ดำรงชีวิตอยู่ได้ อย่างมีความสุข ในระดับหนึ่ง ส่วนการศึกษาความรู้ในทางธรรม มีเป้าหมาย เพื่อฝึกฝนอบรมจิตใจของเรา ให้สะอาดบริสุทธิ์ เพื่อจะได้เข้าถึงแหล่งของความรู้ที่สมบูรณ์ เป็นความรู้เพื่อความหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง ให้เข้าถึงความสุขอันแท้จริง ที่มีอยู่ภายใน พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ ในภัตตุเทสกสูตรว่า ชนเหล่าใด ไม่สำรวมในกามทั้งหลาย เป็นผู้ไม่ประกอบไปด้วยธรรม ไม่เคารพในธรรม ลำเอียงเพราะชอบกัน เพราะชังกัน และเพราะ กลัว นั่นน่ะ เราเรียกว่า ผู้เป็นดุจหยากเยื่อในบริษัท ส่วนชนเหล่าใดตั้งอยู่ในธรรม ไม่ทำความชั่ว ไม่ลำเอียงเพราะชอบกัน ชังกัน และไม่ลำเอียงเพราะความกลัว ชนเหล่านั้นเป็นสัตบุรุษผู้ควรสรรเสริญ เราเรียกว่า เป็นผู้ผุดพองในบริษัท พระสมณะผู้รู้ตรัสไว้อย่างนี้แล การสังเกตตัวของเราเอง หรือบุคคลรอบข้างว่า เป็นผู้ควรได้รับการยกย่องสรรเสริญ ทั้งจากมนุษย์และเทวาหรือไม่ ผู้รู้ท่านสอนให้ดู ที่มีอคติความลำเอียงอยู่ในใจหรือเปล่า ถ้าใจไม่ลำเอียงเพราะความรักความชัง ความหลงหรือความกลัว มีความยุติธรรมฝังแน่นอยู่ในใจ เห็นความชอบธรรม สำคัญกว่าความชอบใจ แสดงว่าเป็นผู้ที่น่าเคารพยกย่อง สมควรแก่การบูชา เมื่อใจไม่ลำเอียง เวลาฝึกสมาธิ คุณธรรมข้อนี้ก็จะส่งผล ให้ใจของเราเนี่ยเที่ยงตรง ต่อหนทางสายกลาง เป็นเหตุให้บรรลุมรรคผลนิพพานได้โดยไม่ยาก สำหรับวันนี้ เราก็มารับฟัง เรื่องราวกันต่อนะจ๊ะ ครั้งที่แล้ว หลวงพ่อได้เล่าถึงตอน ที่ธรรมทัตบัณฑิตโพธิสัตว์ กำลังตกอยู่ในสถานการณ์คับขัน เพราะถูกเสนาบดีชื่อการกะ เพชรทูลยุยงพระราชาให้เห็นว่า ธรรมทัตกำลังจะแย่งชิงราชบัลลังก์ พระราชาจึงรับสั่งให้ธรรมทัตบัณฑิต ไปสร้างอุทยานแห่งใหม่ ให้สำเร็จภายในวันเดียว ถ้าหากไม่สำเร็จก็จะถูกประหารชีวิต เมื่อธรรมทัต รับราชโองการแล้ว ก็กลับมานั่งพิจารณา ใคร่ครวญถึงต้นสายปลายเหตุ ของราชบัญชาในครั้งนี้ เมื่อทราบว่า นี่เป็นกลอุบายของการกะเสนาบดี จึงนึกถึงบุญกุศลและความประพฤติอันดีงาม ที่ตนได้กระทำมาตลอดชีวิต ไม่เคยคิดแย่งชิงราชสมบัติ หรืออยากได้ของของใคร โดยไม่ได้รับอนุญาตเลย ด้วยบุญญานุภาพ ที่ท่านทำงานด้วยความซื่อสัตย์ สุจริตเรื่อยมา เป็นเหตุให้ทิพยอาสน์ ของท้าวสักกะแสดงอาการร้อน ท้าวสักกะตรวจดู ก็รู้ว่า พระโพธิสัตว์ถูกกลั่นแกล้ง จึงเสด็จลงจากเทวโลก ประทับยืนอยู่บนอากาศ เปล่งรัศมีกายสว่างไสว ตรัสถามว่า บัณฑิต ท่านกำลังคิดอะไรอยู่ พระโพธิสัตว์เห็นพระอินทร์มาปรากฏให้เห็นก็ดีใจ จึงทูลว่า พระราชา ให้ข้าพระองค์สร้างอุทยานใหม่ ถึงข้าพระองค์จะคิดวิธีการปลูกสร้างอย่างไร ก็คงไม่เสร็จทันตามพระราชประสงค์เป็นแน่ เมื่อทำไม่ได้ ก็คงต้องถูกประหารอย่างแน่นอน ท้าวสักกะตรัสว่า บัณฑิต ท่านอย่าคิดมากเลย เราจะเนรมิตอุทยาน เช่นกับสวนนันทวัน และจิตรลดาให้ท่านเอง ว่าแต่ท่านจะให้สร้างที่ไหนดีล่ะ เมื่อพระโพธิสัตว์ทูลบอกสถานที่ สำหรับสร้างอุทยาน ท้าวสักกะก็เนรมิตสวน ประดุจดังอุทยานในเมืองสวรรค์ ให้ธรรมทัตได้ชมเป็นขวัญตา จากนั้นก็เสด็จกลับเทพนคร พระโพธิสัตว์เห็นอานุภาพของพระอินทร์เช่นนั้นก็ปีติดีใจ รุ่งเช้าจึงเข้าไปกราบทูลให้พระราชาทรงทราบ ครั้นพระราชาเสด็จประพาสอุทยาน ก็ทรงเห็นอุทยาน ซึ่งแวดล้อมไปด้วยกำแพง ที่มีสีเหมือนมโนศิลา สูง18 ศอก มีประตูหน้าต่างครบครัน ประดับด้วยรุกขชาตินานาพันธุ์ ผลิดอกออกผลบานสะพรั่ง ก็ทรงชื่นชมสมนัต ทรงสนทนากับการกเสนาบดี ด้วยความเบิกบาน แทนที่เสนาบดีจะยกย่อง หรือเกิดความอัศจรรย์ใจในความสามารถของธรรมทัต กลับเพชรทูลในพระราชา ทรงระแวงหนักยิ่งขึ้นไปอีกว่า ข้าแต่มหาราช ท่านปุโรหิต สามารถสร้างอุทยานได้ในคืนเดียว นี่ถ้าหากปรารถนาจะชิงราชสมบัติของพระองค์ จะไม่สามารถ ทำได้เชียวหรือ พระราชาทรงหวั่นพระทัย จึงตรัสถามว่า จะให้เราทำอย่างไรดีล่ะ เมื่อได้โอกาส ก็กราบทูลว่า ขอให้พระองค์รับสั่งให้ธรรมทัตบัณฑิต สร้างสระโบกขรณี ที่สำเร็จด้วยแก้ว7ประการ ภายใน7วันเถิด พระราชาผู้ทรงหูเบา ก็มีพระราชบัญชาให้ปุโรหิตโพธิสัตว์ ทำตามที่ท่านเสนาบดีแนะนำทุกประการ พระโพธิสัตว์รู้ว่า ลำพังความสามารถของตัวเองเนี่ย คงเอาตัวไม่รอด จากราชภัยคราวนี้อย่างแน่นอน จึงนึกถึงศีลของตัวเอง และก็นึกถึงท้าวสักกะเทวราช ให้เรามาช่วยแก้วิกฤตในคราวนี้อีกครั้ง คืนวันนั้น ท้าวสักกะก็ได้เสด็จลงมาเนรมิต สระโบกขรณีอันงดงาม มีท่าสงสนานเป็นอย่างดี ดารดาษไปด้วยดอกปทุมห้าสี งดงามประดุจดังสระโบกขรณีนันทา จากนั้นก็เสด็จกลับไปเทวโลก ตามเดิม ฝ่ายพระราชา เมื่อเสด็จทอดพระเนตร สระโบกขรณีตามคำกราบทูลของปุโรหิต ก็ทรงตื่นเต้น อัศจรรย์ใจ ในความสามารถของปุโรหิต แต่ก็เพราะถูกการกเสนาบดี ยุยงอยู่ตลอดเวลา จึงทรงไขว้เขวพระทัย วันต่อมาจึงรับสั่ง ให้สร้างคฤหาสน์ ที่คู่ควรกับอุทยานและสระโบกขรณี ซึ่งสำเร็จไปด้วยงาช้าง พระโพธิสัตว์ เมื่อได้รับราชบัญชาแล้ว ก็กลับมาใคร่ครวญถึงศีลและความบริสุทธิ์ ทางกายวาจาและใจของตัวเอง ว่าไม่เคยคิดที่จะประทุษร้ายพระราชาเลย ด้วยบุญนี้ ขอให้เทวดาได้มาช่วยเนรมิตคฤหาสน์อันวิจิตรพิสดารด้วยเถิด ท้าวสักกะก็เสด็จลงมา เนรมิต คฤหาสน์ให้แก่พระโพธิสัตว์ สมดังใจปรารถนา รุ่งขึ้น พระโพธิสัตว์ก็ไปกราบทูลแด่พระราชา ด้วยจิตใจที่เบิกบาน พระราชาทอดพระเนตรเห็นคฤหาสน์นั้นแล้ว ก็ปลื้มพระทัย ที่จะได้ครองคฤหาสน์ ที่สวยงามประดุจทิพยวิมานในสวรรค์ แต่การกเสนาบดีก็ทูลยุยงอีกว่า ปุโรหิต สร้างคฤหาสน์เหล่านี้ขึ้นมาเพื่อตัวเอง ไม่ใช่เพื่อพระองค์เลย เพราะฉะนั้น จะต้องรีบกำจัดให้เร็วที่สุด วันแล้วก็กราบทูลกลอุบายว่า ข้าแต่มหาราช ขอพระองค์จงรับสั่งให้สร้างแก้วมณี อันสมควรแก่คฤหาสน์นั้นเถิดพระเจ้าค่ะ พระราชารับสั่งให้พระโพธิสัตว์ ทำตามที่เสนาบดีแนะนำ ธรรมทัตโพธิสัตว์รับราชบัญชาแล้ว ก็อธิษฐานจิตนึกถึงบุญและท้าวสักกะ ให้เสด็จลงมาช่วยเหมือนเดิม ท้าวสักกะก็เนรมิตแก้วมณี ให้พระโพธิสัตว์สมดังปรารถนา รุ่งขึ้น เมื่อพระราชาทอดพระเนตร เห็นแก้วมณีที่รับสั่งเอาไว้ ก็ทรงตื่นตาตื่นใจหนักยิ่งขึ้นไปอีก ฝ่ายการกะเสนาบดี ก็ไม่ลดละความเพียร ได้เพชรทูลว่า ข้าแต่มหาราช เห็นทีจะมีเทวดาน่ะคอยเนรมิตสิ่งต่างๆ ให้กับปุโรหิตธรรมทัตเป็นแน่ คราวนี้ สิ่งใดที่เทวดาไม่สามารถเนรมิตได้ ขอพระองค์จงรับสั่งให้สร้างสิ่งนั้นเถิด ว่าแล้วก็แนะกลอุบายที่จะกำจัดธรรมทัตโพธิสัตว์ ให้พระราชาทรงทราบ ส่วนว่าจะเป็นราชบัญชา โดยไม่ชอบธรรมอย่างไรนั้น และธรรมทัตจะสามารถแก้ไขสถานการณ์ ที่เริ่มจะเลวร้ายหนักขึ้นทุกขณะได้อย่างไร เอาไว้วันพรุ่งนี้ เราค่อยมารับฟังกันต่อนะจ๊ะ ข้อคิดสำหรับวันนี้ก็คือว่า คนเรา ถ้าหากถูกโมหะเข้าครอบงำจิตใจเสียแล้ว ก็มักจะทำอะไรที่ผิดพลาดได้ง่าย เหมือนคนที่เดินอยู่ท่ามกลางความมืด ไม่สามารถที่จะมองเห็นสิ่งใดๆ จะไปทางไหนก็ทุลักทุเล พยันตรายก็พร้อมที่จะบังเกิดขึ้น เพราะฉะนั้น ชีวิตจะปลอดภัยก็ต่อเมื่อ เอาความมืดคือโมหะ ออกจากใจให้ได้ ผู้รู้ทั้งหลาย ท่านยังสอนให้ฝึกฝนใจให้สงบ ให้หยุดให้นิ่ง ทำใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ เมื่อพิจารณาสิ่งใดด้วยจิตที่บริสุทธิ์ ก็รู้เห็นไปตามความเป็นจริง และเมื่อใจตั้งมั่นไม่หวั่นไหว ใครๆก็ไม่สามารถ มาทำให้ไขว้เขวได้ง่ายๆ เหมือนบุคคล เดินอยู่ท่ามกลางความสว่างในยามกลางวัน ดังนั้น ให้ลูกๆทุกคน หมั่นฝึกฝนใจ ให้สะอาด บริสุทธิ์ผ่องใสอยู่เสมอ ตามที่ผู้รู้ทั้งหลายท่านได้แนะนำกันนะจ๊ะ ชีวิตเราก็จะได้ปลอดภัย และก็มีชัยชนะไปทุกภพทุกชาติ จนกระทั่งถึงจุดหมายปลายทาง ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอด ทั้งทางโลกและทางธรรม ให้เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์